กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉัน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy Birthday นะครับ mixxiw ขอให้วันเกิดของ mixxiw ปีนี้นะฮะก็มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็อะไรที่ตั้งใจไว้ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับผมเดี๋ยวพอสั่งเลิฟเราจะสู้ไปด้วยกันโอเคปะอยากได้อะไรบอก ก็อยากจะบอกว่ายังอยู่ตรงนี้เสมอนะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าไม่สบายใจอะไรหรือว่ามีเรื่องดีใจอะไรก็ทักมาได้นะครับ ก็ขอให้เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ไปตลอด นะ <laughs> แล้วก็ขอให้แฟนคลับรักเยอะๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยว ไว้ หลังวันเกิด ค่อยว่ากันโอเคป่ะเดี๋ยวขอไปอ่านหนังสือก่อนบ๊ายบาย